สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวพามาชม สไตล์ของการตกแต่งรถแต่ละคันนะคะ ของลูกค้าเนาะตามที่ต้องการคันนี้ก็ด้านหน้าแปลงโฉมนะคะ เป็นแก้มวิกเตอร์จัดเต็มคันนี้บอกเลยนะคะ มีทั้ง หมวกเลดนะคะ แก็บหน้าเนาะแล้วก็จะมีกระเช้าด้านบน แล้วก็ขากระจกเป็นขากระจกทรงหยุ่นนะคะ อันนี้ก็อีกหลายขั้นตอนยังไม่เสร็จนะคะ สำหรับด้านหน้าแปลงโฉมหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยกันชนเดิมย้ำหมุดให้นะคะ ย้ำหมุดยืนแล้วก็จะมีปังตอมือจับเปิดเนาะอันนี้ช่างก็ขัดสีนะคะ ขัดเงา ก็ต้องรอให้ มันเซ็ตตัวนะคะ ก็คือเดี๋ยวเขาก็จะมี น้ำแฟบนะคะ แล้วก็น้ำยามาล้างคราบออกนะคะ จะไม่ให้มันลื่น เวลาติดพวกชุดแต่งไปนะคะ มันจะได้ไม่หลุดง่ายของเรานะคะ จะเป็น แบบกาวนะคะ กาวทาติดแปะ ลงไปเลยเนาะ จะไม่ใช้สกรูยิงเหมือนแต่ก่อนนะคะ ไม่มีสกรูยิง ก็จะเป็นแบบกาวนะคะ ติดแนบไปเลยที่ เนื้อของตัวรถ นะคะ นี่ก็จะให้ดูงานเลย อย่างคันนี้ก็ลูกค้าแต่งเต็ม ติดแผ่นเลสนะคะ รอบกระบะเลย แต่ฝาท้ายไม่ติดนะคะ ฝาท้ายก็จะโชว์ลวดลาย อันนี้ยังไม่ได้ขัดเงานะคะ ก็ประมาณนี้เพิ่งติดเสร็จ ใหม่ๆเลย สดๆร้อนๆ สวยมากๆนะคะ ก็จะตัดกันกับสีแดง สวยมากเลยนี่ค่ะ ฝาท้ายก็จะโชว์ลาย ก็สีสันลวดลายสไตล์ของการตกแต่งลูกค้าเลือกเองได้หมดเลยนะคะ นี่ก็กระเช้าค่ะ เตรียมพร้อมที่จะยกขึ้นใส่เนาะต้องใส่หมวกก่อนนะคะ แล้วช่างก็จะยกกระเช้าใส่ นี่ก็จะมีฝาครอบล้อด้วย มีฝาครอบล้อครบเซตเลยคันนี้จัดเต็มมาก เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะคะ ตอนเสร็จเรียบร้อย 100% ก่อนที่จะส่งมอบรถให้กับลูกค้าเดี๋ยวแม่ค้าก็จะให้ช่างนะคะ ล้างทำความสะอาดเดี๋ยวก็มารีวิวให้ชมอีกรอบนะคะ ตอนเสร็จสมบูรณ์เนาะเผื่อลูกค้านะคะรถคันนี้เจ้าของรถนะคะ รับชมคลิปอยู่เนาะ ลูกค้าก็อยู่ไกลเลยนะคะ เชียงรายนะคะ เชียงรายเลย นี่ค่ะช่างเขาก็กำลังขมักเขม้นในการใส่นะคะ งานเกล็ดปลาสวยๆเลย คุณภาพจัดเต็มให้แน่นอน ดูแลให้ทุกขั้นตอนนะคะ แล้วก็คันนี้ก็จะเป็น ลูกค้าสั่งเป็น ติดตั้งตัวโม่ปูน ก็หัวลากคาซีเป็นฮีโน่เมกา 7E นะคะ อันนี้เราก็จะยังไม่แปลงโฉมหน้านะคะ พอดีช่างมาทำแอร์เนาะ ก็เลย พอดีช่างเขาก็พ่นสีตรงหน้ากระจังให้ ให้ด้วยนะคะ อันนี้แม่ค้าต้องขอโทษลูกค้ามากๆเลยนะคะ ทางพี่ตีเนาะพอดีคุยกับลูกค้าไว้ว่า ไม่ให้พ่นนะคะ แต่พอดีช่างมาก็คือเขาก็มาพ่นนะคะตามงานตามปกติของเขานะคะ ก็แม่ค้าฝากช่างไว้แล้ว แต่ว่า เมื่อวานช่างคนที่พ่นนะคะ ไม่มาวันนี้เขาก็มา จัดเต็มเลยเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยมากๆนะคะ เพราะว่าปกติช่างเขาเคยชินกับการที่พ่นนะคะเขาก็เลยมาดูแลให้ เพราะว่าคันนี้นะคะ ตั้งแต่เป็นหัวลากคัสซีมาใหม่มากนะคะ เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ นี่ดูสติกเกอร์ก็คือยังแบบ ใหม่มากนะคะ ตัวหนังสือญี่ปุ่นอยู่ชัดทุกตัวเลยนะคะ อันนี้ก็ทำแอร์เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะไป เอารถไปส่งนะคะ ขึ้นโม่เป็นโม่4คิวเนี่ยค่ะ แต่ถ้าอย่างลูกค้าที่แบบ อยาก ประหยัดงบนะคะ หรือลูกค้าที่แบบอยากไปขึ้นกระบะดัมเองเผื่อลูกค้ารู้จักแบบอู่ต่อหรือมีญาติพี่น้องที่เป็นอู่ต่อนะคะ เราขายเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นหัวลากคัสซีหรือลูกค้าอยากได้เป็นหัวลากคัสซีแล้วเก็บเบ็ดเสร็จอย่างคันนี้เราก็จัดให้นะคะ ได้ทุกสเปคเลยที่ท่านต้องการเนาะต้องการแบบไหนพูดคุยสอบถามรายละเอียดกับทางอู่ของเราได้เลย ยินดีมากๆนะคะ 086-3297855 อีกหนึ่งเบอร์ 098-162-8084 นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยจัดไฟแนนซ์ซื้อผ่านธกส.ตัดสดได้หมดทุกคัน ลูกค้าต้องการ รายละเอียดเนาะ ก็พูดคุยกันได้นะคะ อย่างบางท่านก็สอบถามมาว่าถ้าเป็นหัวลากคัสซีราคาเท่าไหร่นะคะ ก็คือ อย่างบางท่านแม่ค้าตอบไปเนาะก็คือในสภาพหัวลากคัสซีแต่ในความคิดลูกค้าก็คืออาจจะอยากได้ทั้งทะเบียนพร้อมด้วยหรือบางท่านก็อยากได้ทั้งเปลี่ยนยางเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่แบบนี้เลยนะคะ นี่คือแบบนี้เสร็จสมบูรณ์แบบนี้ทั้งเบาะทั้งอะไรนะคะ ก็คือ หุ้มให้ใหม่เลยนะคะ นี่ก็สามารถพูดคุยกันได้นะคะ พูดคุยรายละเอียดกันได้เลย ราคาพร้อมจบแน่นอนราคาน่ารักทุกคันสำหรับอู่ของเรานะคะ ดูแลเองทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นงานย่นช่วงล้อขึ้นกระบะดำทำสีนะคะ ครบจบในอู่ของเราค่ะ อู่เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดแวะมาชมกันได้นะคะ ส่วนกระเช้าตัวป้ายตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นของนี่เลยค่ะ คันสีเขียวมะนาว ก็เอาไปจอดไว้ก่อนนะคะ พอดีไม่มีช่องว่างเข้าเนาะเดี๋ยวช่างเขาก็จะทยอยไล่เก็บไปทีละคัน อย่างคันนี้ก็จะเป็น เครนนะคะ เป็นกระบะพื้นเรียบ คันนี้ก็ยาวประมาณ6เมตร 20นะคะสำหรับตัวกระบะเนาะ สำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่ามองหานะคะ ติดเฮียบหรือว่ารถติดเครนนะคะ ตัวนี้ก็3 ตันนะคะของทาดาโน่ก็แวะมาชมได้เลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้เป็น Isuzu FRR 210 นะคะ หรือว่า 210 แรง 4HK หัวตอนเดียวนะคะราคาไม่แพงเนาะก็ แวะมาชมกันได้นะคะไม่ถึง1 ล้านก็แวะมาชมกันได้เลยนะคะเผื่อท่านใดที่มองหาอยู่เนาะ อยากรับไปไว้ใช้งานนะคะก็แวะมาชมคันจริงได้เลยหรือลูกค้าที่อยากได้ Mega JO7E หัวตอนเดียวนะคะ นี่ค่ะคันสีเขียวนี่เลยที่ติด ตัวแก๊ปดำนะคะในคันนี้ก็ เหลือเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะแวะมาชมกันได้ พร้อมขับกลับได้เลยนะคะสวยๆอีกหลายคันเราทยอยไล่เก็บไปทีละคันเนาะ งานกระบะจากทางอู่ของเรานะคะก็นี่เลยค่ะสเปคตามสั่ง ตามลูกค้าต้องการเลยอยากได้สเปคแบบไหนไม่ว่าจะเป็นดัมเกษตรนะคะหรือจะเป็นดัมดินกระบะยาว4 เมตร จัดให้นะคะตามที่ลูกค้าต้องการเลยงานดีคุณภาพมาตรฐานแน่นอนเมื่อวานแม่ค้าก็ เมื่อวันก่อนเนาะรีวิวไปแล้วนะคะตอนที่ช่างเขาขึ้นกระบะอยู่วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยก็รอเข้าทำสีนะคะ รอคิวเข้าทำสีดูงานได้เลย บอกเลยนะคะว่าสวยงาม งานเชื่อมนะคะดูได้เลย ละเอียดยิบนะคะทุกขั้นตอนจัดให้นะคะนี่ฟันปลา มีให้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเหล็กค้ำดำค่ะกระบอกช่วยตัวปากนกแก้วเนาะอันนี้ลูกค้าก็โทรมาแจ้งทันพอดีนะคะนี่ ตะขอคุมผ้าใบเนาะบางท่านก็ให้ติดบางท่านก็ไม่ให้ติดนะคะเราก็จัดให้เนาะตามต้องการนะคะดูงานได้เลยสวยๆนะคะงานคุณภาพ มาตรฐานแน่นอน พอดีช่างเขาก็ไล่เก็บรายละเอียดเสร็จนะคะ ก่อนช่วงเลิกงาน ช่างก็หยุดพอดีเลยนะคะหยุดพักผ่อนให้เต็มวันเนาะก็ดีเลยค่ะ สวยๆเลย บอกเลยนะคะบอกรถกับทางอู่ของเราเนาะมั่นใจในคุณภาพมาตรฐานได้เลยเหล็กทุกเส้นทุกแผ่นมีมอก.เหล็กเต็มแน่นอนเน้นงานให้ทุกจุดนะคะไม่ว่าจะเป็นงาน ย่นช่วงล้องานขึ้นกระบะดำนะคะหรือจะเป็นงานสี เราจัดเต็มให้ ดูแลเองทุกขั้นตอน รับประกันงานให้เลยคุณภาพมาตรฐานแน่นอนค่ะ ส่วนคันนี้ก็จะเป็นกระบะดำเกษตร ยาว4เมตร50นะคะเป็น Isuzu FRR 210 ค่ะ คันนี้ก็เดี๋ยวรอไปเข้าทำสีอีก1คันเนาะกระเช้าบนนะคะยังไม่ติด ช่างเขามาวัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็เหลือแค่ตัวบันได ด้านหน้าเนาะแล้วก็ เดินแป๊บบนนะคะ นี่แล้วช่างก็จะเอาเข้าไปทำสีอีกเช่นกัน ดูงานได้เลยค่ะสวยๆจัดให้ นี่ค่ะ ช่วงล่างเนาะเน้นให้ทุกจุดเลย ก็ฝาก FC ทุกท่านนะคะ ติดตามผลงานอู่หลานกำนันสุดด้วยเนาะ ถูกใจคันไหนนะคะ หรือต้องการสเปคไหนก็ยินดีดูแลทุกท่านนะคะ ยินดีดูแล FC ทุกท่านเลย เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชม อีกคันที่ช่างเขาแปลงหน้าอยู่นะคะ อันนี้ก็แปลงโฉมหน้าเป็นแก้ม วิกเตอร์นะคะ สีสวยมากคันนี้ จะออกเป็นฟ้าอมเขียวๆนะคะ คล้ายๆแบบ เขาเรียกอะไรคะสีแบบ สองสีโทนสองสีนะคะ จะสวยมากๆเลย นี่คันนี้ก็ ช่างก็มาแปลงโฉมหน้านะคะ นี่ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เดี๋ยวจะไล่เก็บให้นะคะ ไล่ไปทีละคันเนาะ ช่วงนี้ก็ ลูกค้า เร่งรับรถกันหลายคันเลยนะคะ นี่ดูงานได้ กระบะดำเกษตรสเปคตามสั่งค่ะ คันนี้ลูกค้าก็ได้เลิกรับรถ น่าจะประมาณวันที่3 กันยา ยังไม่ได้ติดตะแกรงนะคะ เดี๋ยวจะไล่ไปทีละสเต็ปเนาะ ดูมุกได้เลยนะคะ แจ่มมาก มุกม่วงถ้าเราหลบมาฝั่งนี้เนาะ หลบแดดหลบมุมนะคะ ก็จะออกเป็นโทนสีเทาแลมโบ แต่ถ้าส่องไปทางแดดเนาะนี่ค่ะ ดูมุกได้ฉ่ำมากๆ สวยมากๆเลย จัดเต็มให้ทุกคันบอกเลยนะคะ ว่าทางอู่ของเราจัดเต็มให้ทุกคัน สีสันลวดลายนะคะ มุกของเราใช้เป็นมุกไดมอนด์เท่านั้นนะคะ นี่ดูสีแบบโอ้โห ฉ่ำมากๆ สวยมากๆเลย ของที่เราใช้นะคะ มียี่ห้อ ทุกอย่างให้ชมแบบนี้เลย สีก็จะเป็นสีนกแก้วเท่านั้นนะคะ ในการแทงลาย เป็นแม่สีหลักเลยไม่ว่าจะแดงนะคะ เขียวชมพูน้ำเงินก็จะเป็นสีหลัก เท่านั้นนะคะ ช่วงนี้ช่างก็ไล่เคลียร์นะคะ แม่ค้าบอกเลยว่าให้เขาไล่เคลียร์พวก สีที่มันเหลือหรือว่าสีที่กระป๋องมันหมดแล้วนะคะ ให้เก็บเนาะจะได้โล่งเดี๋ยวรถเข้าอีกหลายคันนะคะ จะได้มี ที่เข้าที่จอดเนาะให้ช่างเคลียร์งานนะคะ เคลียร์ช่อง แผนกของที่ตัวเองทำงานนี่ค่ะ ช่างสีก็ของก็จะเยอะหน่อยนะคะนี่ประมาณนี้เลย คันนี้ก็ยาว4.50 เมตรเหมือนกันนะคะ ถ้าดัมเกษตร4.50 เมตรนี้จะขายดีมากๆเลยเนาะต้องการสเปคไหนนะคะ แวะมาชมกันได้เลย หรือมาชมรถตัวอย่างนะคะ ได้เลยยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ อู่เปิดทุกวันพิกัดอยู่ในบ้านแสนสุขอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะคะ ฝากผลงานอู่หลานกำนันสุดด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ